สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านครับก็กลับมาพบกับรายการปันน้ำใจต้านภัยมะเร็งนะครับรายการที่จัดทำขึ้นโดยมูลนิธิหมอหมูสู้มะเร็งนะครับซึ่งเราจัดทำขึ้นเพื่อช่วยเหลือผู้ป่วยมะเร็งยากไร้นะครับวันนี้ก็มาพบกับผู้ป่วยมะเร็งยากไร้อีกรายหนึ่งนะครับชื่อคุณณัชชาหรือว่าชื่อเล่นว่าคุณนัทนะครับก่อนอื่นก็ต้องขออนุญาตสวัสดีคุณนัทก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณหมอ สวัสดีค่ะคุณหมอและผู้ชมทุกท่าน หนูชื่อณัชชาแก่นสารค่ะ
รบกวนคุณนัทช่วยเล่าให้ผมกับคุณผู้ชมที่กำลังดูคลิปนี้อยู่ได้เข้าใจหน่อยครับว่าคุณนัทป่วยเป็นโรคมะเร็งชนิดไหนป่วยเป็นระยะขั้นไหนแล้วตอนนี้เนี่ยทำการรักษาแบบใดมาบ้างครับ
ค่ะ หนูเป็นผู้ป่วยมะเร็งเต้านมระยะที่2 ซึ่งได้ทำการผ่าตัดเรียบร้อยแล้ว เข้ายาทำคีโมครั้ง อยู่ในช่วงพักฟื้น แล้วก็ทานยาต้านมะเร็งค่ะ
ครับไม่ต้องฉายแสงใช่ไหมครับ
ไม่ได้ฉายแสงค่ะ
โอเคไม่เป็นไรแล้วตอนนี้เนี่ยอยู่ในขั้นตอนก็คือแค่กินยาต้านอย่างเดียวเนาะ
ค่ะ
ตอนนี้รักษามาเริ่มต้นหลังจากที่ให้เคโมจบมาเนี่ยตอนนี้นานหรือยัง
ครบ1ปีพอดีค่ะ
1ปีพอดีแล้วคุณหมอว่าจะให้ยาต้านไปอีกกี่ปีครับ
ทานยาต้านอีก5ปีค่ะ
5ปีนะตอนนี้ก็ทานมาได้ปีหนึ่งแล้วเนาะโดยประมาณ
เหลืออีก4ปีค่ะ
รบกวนคุณนัทช่วย อธิบายให้ผมกับคุณผู้ชมเข้าใจหน่อยครับว่าคุณนัทมีความยากลำบากอย่างไรในช่วงที่กำลังรักษาตัวเกี่ยวกับโรคมะเร็งนี้นะครับที่ได้ขอความช่วยเหลือผ่านมูลนิธิหมอหมูสู้มะเร็งมาครับ
ค่ะ ก็คือความยากลำบากก็คือ ตั้งแต่รักษาตัวมาก็ตกงานเลยไม่ได้ทำงาน ค่าใช้จ่ายในครอบครัวก็ไม่เพียงพอ แล้วเราก็ ค่าเดินทางที่เราต้องไปรักษาตัวในเมือง
ครับ
ก็เดือนประมาณ
ครับ
ก็เยอะนะคะ
ครับ
ไปเดือนหนึ่งไป2ครั้ง
รบกวน ครับรบกวนถามเรื่องแรกก่อนครับไม่ได้ทำงานมานานเท่าไหร่แล้วครับ
2 ครั้ง 1ปีเต็มเลยค่ะ
1ปีเต็มแล้วก่อนหน้านั้นทำงานเกี่ยวกับอะไรครับก่อนที่จะป่วยครับ
ก่อสร้างธรรมดานี่แหละค่ะ รับจ้างรายวัน
โอเค แล้วตอนนี้คือไปทำไม่ได้ใช่ไหมครับ
ไม่ได้ค่ะ
แล้วตอนนี้กินอยู่ยังไงหมายถึงว่าเอาค่าใช้จ่ายมาจากไหนเพราะว่าไม่ได้ทำงานเลยรายได้ก็เท่ากับ0บาทสิครับ
ค่าใช้จ่ายก็มาจาก แฟนแฟนเขาทำงานส่งมาให้
อาโอเค
ก็ ไม่เยอะต้องประหยัดเอา
ครับ ครับ ก็คือว่าตอนนี้รายได้หลักมาจากแฟนขออนุญาตถามหน่อยแฟนทำงานเกี่ยวกับอะไรแล้วมีรายได้เดือนหนึ่งตกประมาณเท่าไรครับ
กับ แฟนไม่เยอะค่ะอยู่ประมาณ5,000ถึง6,000ต่อเดือน
อืมจริงๆใช้เองก็ไม่พอแล้วนะครับหมายถึงว่าของแฟนเนี่ยใช้เองก็ไม่พอไม่น่าจะเหลือมาถึงนะครับ
ใช่ค่ะเขาก็ให้เดือนละพันเอ้ยเดือนละ2,000 3,000อย่างมากก็3,000
ครับ ครับ
ช่วงนี้เขาก็
โอเค แล้วโอเคอันนี้เรื่องเกี่ยวกับการทำงานพอเข้าใจแล้วนะครับว่าโอเคว่าอาจจะตอนนี้ไปทำงานไม่ไหวเพราะเนื่องจากว่ากำลังอยู่ในช่วงรักษานะครับแล้วก็ถามอีกเรื่องหนึ่งครับเรื่องเกี่ยวกับการเดินทางที่บอกว่าจะต้องเดินทางเนี่ย1เราเดินทางจากบ้านเราเนี่ยไปที่รักษาเราเนี่ยรักษาอยู่ที่ไหนระยะทางเท่าไรแล้วมีค่าใช้จ่ายในการเดินทางต่อครั้งเท่าไรแล้วคุณหมอนัดถี่แค่ไหนครับ
ค่ะก่อนหน้านั้นใช่ไหมคะ
เอาตอนนี้เลยก็ได้ครับ
ค่ะก็นับประมาณ3 เดือนครั้ง
อาโอเคแล้วเราเดินทางจากไหนไปไหนให้คุณผู้ชมเข้าใจหน่อยครับว่ามันไกลแค่ไหนมีค่าใช้จ่ายยังไงแบบเนี้ยครับ
สามเดือน ค่ะหนูเดินหนูบ้านหนูอยู่อำเภอเขื่องใน จังหวัดอุบลหนูต้องเดินทางไปรักษาตัวที่โรงพยาบาล50พรรษาจังหวัดอุบล ในตัวเมืองระยะประมาณ 70กว่ากิโลเมตรค่ะ แล้วค่าใช้จ่ายที่เหมารถเข้าไปก็อยู่ที่ประมาณ บางทีก็1,000ถึง1,200นะคะ
ครับไม่มีรถสาธารณะใช่ไหมครับ
มีค่ะแต่ต้องไปประมาณสามต่อ
อาโอเค
สามต่อ
โอเค
ค่ะ
อย่างงี้ถ้า หมอนัดสมมุตินะตอนนี้นัด3เดือนครั้งถ้าหมอนัดเดือนละครั้งก็ไม่เหลือเงินใช้เลยสิครับ
ไม่เหลือค่ะ
อาโอเคเข้าใจเพราะฉะนั้นตอนนี้ที่มาขอความช่วยเหลือเนี่ยเดี๋ยวผมขออนุญาตสรุปให้คุณผู้ชมเข้าใจหน่อยนะครับก็คือว่าคุณนัทป่วยเป็นโรคมะเร็งเต้านมระยะที่2ใช่ไหมครับระยะที่2เนาะโอเคป่วยเป็นมะเร็งเต้านมระยะที่2แล้วก็
หนูต้อง
ตอนนี้เนี่ยอยู่ในช่วงการรักษาโดยการให้ยาต้านฮอร์โมนแต่ว่าเรื่องการผ่าตัดเรื่องเกี่ยวกับการให้ยาเคมีตอนนี้จบแล้วคุณหมอนัดตรวจทุก3เดือนนะครับแล้วก็ตอนนี้เนี่ย ไม่ได้ทำงานมาประมาณปีหนึ่งแล้วนะครับรายได้ทั้งหมดมาจากแฟนที่ส่งให้เดือนละ1,000ถึง3,000บาทนะครับแล้วก็จะมีค่าใช้จ่ายก็คือค่ากินค่าอยู่นะครับแล้วก็ในเรื่องของค่าเดินทางที่คุณหมอจะต้องนัดไปไป1รอบก็จะมีค่าใช้จ่ายประมาณ1,000บาทนะครับในการเหมารถไปที่โรงพยาบาล50พรรษาที่ตัวเมืองอุบลราชธานีเพราะว่าอยู่ห่างจากที่พักประมาณ70กิโล ผมสรุปประมาณอย่างนี้ถูกต้องไหมครับ
ใช่ค่ะ
โอเค คุณผู้ชมที่กำลังรับชมอยู่ตอนนี้นะครับ ถ้าได้รับชมแล้วนะครับ อยากจะร่วมนะครับ ที่จะร่วมกันช่วยเหลือคุณณัฐนะครับ ผมได้ขึ้นเบอร์บัญชีไว้อยู่ที่ข้างจอนะครับ ท่านสามารถบริจาคตรงไปที่คุณณัฐได้โดยตรงนะครับ หรือท่านจะโทรสอบถามนะครับ ผมก็ได้ทิ้งเบอร์โทรไว้ด้วยนะครับ เผื่อท่านใดที่อาจจะมอบความช่วยเหลืออย่างอื่น หรือจะโทรสอบถามอาการนะครับ ก็สามารถจะติดต่อได้ตามช่องทางที่ผมได้ให้ไปนะครับ จากที่ผมได้ฟังเรื่องราวของคุณณัฐมาทั้งหมดเนี่ย คุณณัฐช่วยยืนยันให้ผมและคุณผู้ชม ว่าเรื่องราวที่เล่าทั้งหมดเนี่ยเป็นเรื่องจริงใช่ไหมครับ
ค่ะ หนูนางสาวณัชชา แก่นสาร เรื่องราวทั้งหมดที่เล่ามา เป็นความจริงทั้งหมดประการค่ะ
โอเค ผมในนามของมูลนิธิหมอหมูสู้มะเร็งนะครับ ผมได้รับฟังเรื่องราวของคุณณัฐนะครับ เห็นถึงความยากลำบากนะครับ ที่ได้ต่อสู้กับโรคมะเร็งนะครับ ผมเองเนี่ยก็จะได้มอบเงินบริจาคเป็นการช่วยเหลือเบื้องต้นส่วนหนึ่งนะครับ ไปยังบัญชีของคุณณัฐโดยตรง ซึ่งเงินบริจาคที่ผมได้มาทั้งหมดนี้ ผมทำหน้าที่เป็นเพียงสะพานบุญเท่านั้นเองในการที่จะรับเงินมาและส่งต่อไปยังผู้ป่วยมะเร็งยากไร้นะครับ ผมเห็นว่าคุณณัฐควรได้รับความช่วยเหลือนั้น ผมก็จะได้ส่งมอบความช่วยเหลือนี้ไปให้นะครับ แล้วก็หวังว่าคุณณัฐเนี่ย คงจะ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงมากขึ้นนะครับ แล้วก็สามารถที่จะกลับมาทำงานได้นะครับ แล้วก็มีงานทำเพื่อจะได้ช่วยเหลือตัวเองได้นะครับ เพราะว่าตรงนี้เนี่ยการรักษายังมีระยะอีกยาวนะครับ แล้วก็ยังต้องติดตามอย่างต่อเนื่อง ดังนั้นเนี่ยถ้าสมมุติว่าไม่สามารถที่จะประกอบอาชีพนะครับ ความช่วยเหลือเนี่ยมันก็จะยากลำบากมากขึ้นเรื่อยๆ เพราะว่ามันจะต้องช่วยเหลือกันไปในระยะยาวนะครับ ก็หวังว่าคงจะได้แข็งแรงขึ้นในเร็ววัน แล้วก็เริ่มต้นที่จะประกอบสัมมาอาชีพนะครับ ก็ผมขออนุญาตเป็นกำลังใจให้นะครับ ให้ฝ่าฟันในช่วงวิกฤตตรงนี้ไปได้นะครับ แล้วก็ขอให้โลกสงบไปตลอดนะครับ แล้วก็สุขภาพร่างกายแข็งแรงมากขึ้น แล้วก็มีกำลังมากขึ้นนะครับ ก็ผมขออนุญาตที่จะจบคลิปสัมภาษณ์ไว้เพียงเท่านี้นะครับ แล้วก็ขออนุญาตลาคุณณัฐนะครับ ไปแต่เพียงเท่านี้นะครับ ก็ขออนุญาตสวัสดีนะครับ สวัสดีครับ
ค่ะ